วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราลูกชิ้นชีสกันจ้าขั้นแรกต้องก่อไฟก่อน ก่อไฟเสร็จแล้วก็มาทุบพริกกระเทียม เด็ดใบกะเพรารอจ้า นี่ลูกชิ้นชีสของเราที่ซื้อมานะจ๊ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไป ใครอยากกินพริกสดก็ใส่พริกสดหรือพริกแห้ง ตามใจชอบนะจ๊ะ คั่วให้หอม พอหอมแล้วก็ใส่ชิ้นลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คนๆมันนะจ๊ะ รอมันสุกก่อน ก็ปรุงเครื่อง ใส่ผงปรุงรสนะจ๊ะ ใส่ผงนัว น้ำมันหอย ก็คนๆมันให้เข้ากันจ้ะ น้ำซุปมันตั้งหน่อยหนึ่งจ้ะ ให้มีน้ำเราก็คน ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ดอกน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนส่วนมากแม่ไม่ไม่กินน้ำตาลจ้ะ รสชาติพอดีใส่กะเพราลงไป เป็นอันเสร็จพิธีจ้า มาชิมรสชาติจ้าเสร็จแล้วจ้ากะเพราลูกชิ้นชีสของเราจ้า อร่อยมากๆเลยนะจ๊ะ มาลองชิมกันดูจ้า